ขอปรึกษาวิธีการอัพยอดขายของใน Shopee หน่อยค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ย Shopee เขามีวิธีการอัพยอดขายเนี่ยหลายฟังก์ชันมากนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ2ฟีเจอร์ใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวมานะครับ ฟังก์ชันแรกเนี่ยก็คือ Pay Per Post นะครับ เราสามารถจ้าง KOL หรือว่า Influencer ที่มีผู้ติดตามเยอะๆทำยอดขายใน Affiliate เยอะๆนะครับ เราสามารถส่งสินค้าแล้วก็จ้างตาม rate card ที่เขาตั้งไว้เนี่ยผ่านในตัว Shopee ได้เลยนะครับเขาก็จะเอาสินค้าของเราเนี่ยไปทำเป็นคอนเทนต์รีวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอต่างๆนะครับ ตามที่เราบีฟงานเขาได้เลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่2เนี่ยก็คือ Free Sample นะครับ เราสามารถส่งสินค้าตัวอย่างของเรานะครับ ไปให้ KOL หรือ Influencer นะครับ แต่ในส่วนนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถ brief KOL ได้นะครับ แต่เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะส่งไปให้ใครนะครับ งั้นเราก็ไปดูวิธีการใช้งานของ 2 ฟังก์ชันนี้กันเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าร้านค้าของเรานะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่า Marketing Center หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกคำว่า Promote ผ่าน Partner นะครับ ฟังก์ชัน Pay Per Post นะครับ จะอยู่ในตัวแคมเปญนะครับ ให้เรากดเข้ามาเลย แล้วเราก็กดเริ่มต้นครับ เราก็มาตั้งชื่อแคมเปญนะครับ แล้วก็มาติ๊กถูกตรงเป้าหมายนะครับ ว่าเราต้องการเพิ่มการเข้าถึงร้านค้า เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มยอดขายนะครับ ในส่วนของรายละเอียดแคมเปญเนี่ยเราก็มากรอกข้อมูลนะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับ คอนเซปต์ของการนำเสนอสินค้านะครับแฮชแท็กที่ต้องการใช้ในโพสต์นะครับ เวลาเราส่งเรื่องให้ KOL เนี่ยเขาจะได้อ่านรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ เพื่อเช็คว่ารายละเอียดตรงเนี้ยตรงกับสไตล์ของช่องเขาไหมนะครับ หลังจากนั้นเขาจะได้กดยืนยันรับงานของเรานะ ในส่วนของวันที่สิ้นสุดแคมเปญนะครับ เราจะกำหนดวันไหนก็ได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกสินค้าที่เราต้องการโปรโมทได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เราก็มากดติ๊กนะครับ สินค้าที่เราต้องการนะ กดยืนยันนะครับ กดยอมรับเงื่อนไขในการใช้บริการนะครับ หลังจากนั้นกดยืนยันได้เลย เห็นไหมครับว่าในส่วนของ KOL Marketplace เนี่ยก็จะมี KOL หลาย ๆ ท่านนะครับที่เขาตั้ง rate card ของตัวเองไว้นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าฟังก์ชัน Pay Per Post เนี่ยเราจะต้องเปิดใช้งานระบบ Shopee Pay ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถใช้งานฟังก์ชัน Pay Per Post ได้นะ ถัดมาก็จะเป็นฟังก์ชันที่ 2 นะครับ สินค้าตัวอย่างนะครับ ให้เรามาที่แคมเปญเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่แคมเปญเฉพาะสินค้านะ ให้เรามาสร้างคอมมิชชั่นนะครับ แล้วเราก็มาตั้งชื่อแคมเปญนะครับ แล้วก็เวลาเริ่มต้นนั่นเองนะ จะตั้งเวลาสิ้นสุดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะปิดไว้นะ แล้วก็เลือกนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น KOL ทั้งหมดนะครับ หรือเราจะเลือก KOL ที่เราต้องการเฉพาะเจาะจงเป็นคนคนนั้นไปก็ได้นะ หลังจากนั้นครับผมก็จะมาเลือกนะครับสินค้าที่เลือกนะ แล้วก็กดเลือกสินค้าได้เลย เลื่อนลงมานะครับ จนเจอสินค้าของเรา แล้วก็กดยืนยันครับ เราก็มาตั้งอัตราค่าคอมมิชชั่นของสินค้าของเราก่อนนะครับ ข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถมาตั้งเองได้เลยนะครับ แล้วก็ พิมพ์นะครับจำนวนสินค้าตัวอย่างฟรีนะครับแล้วเราก็กดบันทึกนะครับหลังจากนั้นนะครับแคมเปญของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสินค้าตัวอย่างเนี่ยทำง่ายๆไม่ยากเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาในส่วนของ KOL Marketplace นะครับแล้วเราก็มาดูนะครับว่าเรานะครับชื่นชอบ KOL คนไหนนะครับอินฟูคนไหน เราก็สามารถมากดคลิกส่งคำเชิญนะครับแล้วก็จะส่งเป็นสินค้ารีวิวฟรีนะครับหรือว่าเราจะเลือกไปในส่วนของ Pay Per Post ก็ได้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้ง 2 ฟังก์ชันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันใหม่ล่าสุดเลย ผมเนี่ยคิดว่าตัว Shopee เองเนี่ยคงจะดัน 2 ฟีเจอร์นี้มากๆเลย ใครที่เพิ่งจะเริ่มมาขายของใน Shopee หรือว่าเป็นผู้ขายมานานแล้วนะครับแต่ยอดขายแบบน้อยๆอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองมาใช้งาน 2 เครื่องมือตัวนี้ดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับภายในวันที่ 19 มกราคมปี 2567 นะครับใครที่เปิดใช้งานฟังก์ชัน Pay Per Post แล้วจบงานกับ KOL ได้ กดเสร็จสิ้นสถานะการจ้างงานของ KOL นะครับ ขึ้น Complete แล้วเนี่ย จะได้โบนัสกิจกรรมเป็น Voucher นะครับ คูณ 2 นะครับ มูลค่าสูงถึง 2,000 บาทนะครับ ก็อย่าลืมไปเข้าร่วมนะครับ สามารถคลิกลิงก์ที่หน้า bio ช่องของผมได้นะครับ แล้วก็เลือกเข้าร่วมกิจกรรม Pay Per Post ได้เลยนะครับ ขอให้ยอดขายทุกคนปังๆ พุ่งๆ เลยนะครับ